นั่นน่ะหน้าเมืองเกิดมาอีกหน้าเมืองเกิดมาอีก
มาตรงนี้เลยวิ่งมานี่วิ่งมานี่ตรงนี้ยิงได้ตรงนี้ยิงได้มีปิงขึ้นโลกตรงนี้
เฮ้ยพีทมีเอ้ยเปรมมีสองตัวเปรมมีสองตัว
รอ
ยืนตรงข้างหลังโล่แล้ว
เอาเลยเอาไอ้ตัวผู้ชายก่อนนะ
โอเค
1 2 3ยิง แอบโอ้ยซิก
ตายเหรอ พี่เต๋
ซิกอ่ะข้างหินนะยิงเลยยิงเลย
โอ้โห
ซิกก่อนดิพี่
ไม่แตกนะ
ตายตรงไหนอ่ะ
ตายหนึ่งตายตัวตายหนึ่งตัวเอาซิกต่อซิกต่อ
ตาย
แตกกัน
ตาย
เปลี่ยนสโคปกัน
ดิซี่มีตัวหนึ่ง
ต้นตายปะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ไปพี่ผมตายอ่ะโดนไออ่ะ
เอาแล้วไปติดได้ห้า ตายไหม
ต้นระวังนะซ้ายมาเต็มเลย
ทำไมต้นซ้าย
ตายหนึ่ง
ต้นหินแล้วพี่ต้น
ซิกขึ้นหินเหรอ
เกินหนึ่งครับหนุนฮิวเกินหนึ่ง
หินหน้าหินยอดอ่ะหินยอดอ่ะพี่
ไม่รู้ว่าผมยิงโดนไปด้วยนะ
ซ้ายมือหินซ้ายมือพี่อ่ะ
ซิกตายซิกตาย
สวยพี่
ป่วยกูเล่น
พี่วิ่งซ้ายมาหนึ่งพี่วิ่งซ้ายมาหนึ่งซ้ายมือ
กูเล่นวีเดสโคตรกากเลย
ตายสวยสวยสวย
ที่เหลือยาวพี่ที่เหลือยาว
โดนอีกแล้วโดนวิ่งมาแล้วเปาซ้ำหน่อย
ตายไหม
ไม่ตาย
แตกแตกกลางหลังแตก
ต้นไม้ต้นไหนวะที่ไม้ไม่ถูกอ่ะ ต้นเก็บของต้นเก็บของเลย
เก็บดูเก็บดู
หมวกหลุดไปยัดแม่
ของแล้วครับเก็บของให้หน่อยเก็บของเลยเก็บของเก็บของแล้วไปเก็บของแล้วไปนู่นเลย
ต้นพี่ต้นผมวิ่งไปอยู่นะพี่
ระวังมีคนใครวิ่งอ่ะระวัง
กระถิ่นเนี่ย
โอ้มันจะดิ้นแล้วมันจะดิ้นแล้วเป้า
ไปเถอะ
ใกล้ๆ
เ
ต้นเข้ามือสามตัวต้น
พี่ต้นวิ่งหาพี่แล้วตัวนึง
อยู่ตัวเดิมอ่ะที่วิ่งเข้าต้นไม้
นิกถอยมานิก
ได้แล้วสองตัวนะเปา
ตัว
สองตัวสองตัว
พี่ต้นยิง
ตายตาย
พี่วิ่งซ้ายหนึ่งพี่วิ่งซ้ายหนึ่งซ้ายซ้าย
โอ้ยไม่ใช่หนึ่งแล้ว ตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง
ไม่แตกไว้
พี่บนหินบนหินพี่บนหิน
โอ้ยกูจะตายตอนนี้แหละ
ตาย พี่ต้นหลัง
โอ้ยยาวหมดว่ะ สวย
แตกแตกแตก
สวย
อีกหนึ่งอีกหนึ่ง
เวียดยิงเวียดยิงเวียดอยู่ไหนวะ
ไปยังเปาไปยังไปยัง
หินเกิน